รยากาศการประชุมของคณะกรรมาธิการพิจารณาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
มีที่บอกว่าหลาย ๆ สื่อบอกว่าประชุมล่ม อันนี้ก็มีการออกมาขออภัยจากทางประธานคณะกรรมาธิการนะคะ
อา
ออกมาระบุค่ะว่าในการที่การประชุมเนี่ยอาจจะมีการปิดประชุม อย่างหลายๆคนบอกว่ามันล่มไปเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่พบว่ามีการใช้อารมณ์ในการพูดคุยหรือว่ามีการพาดพิงกัน อันนี้เรื่องนี้ทางคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ออกมาชี้แจงบรรยากาศในวันนั้นค่ะ
ครับ
บอกว่าท่านเนี่ยได้รับโทรศัพท์ให้ลงไปให้กลับขึ้นมาหลังจากที่ทำหน้าที่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงมาที่ห้องประชุมใหญ่ ก็เลยมอบหมายงานเอาไว้ให้ทางรองประธานคณะกรรมาธิการ หรือว่าคุณมหันนพเดชวิทักษ์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ท่านบอกว่าลงมาได้ไม่ถึง 15 นาที ได้รับโทรศัพท์ให้กลับขึ้นไปที่ห้องประชุมกรรมาธิการเป็นการด่วนเลยค่ะเมื่อขึ้นไปถึงเนี่ยก็พบว่ามีการเตรียมปิดประชุมเอาไว้แล้ว ก็เลยปิดประชุมทันทีนะคะ ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญของประเทศทุกๆคำพูดทุกประโยคในการตัดสินใจ คุณวิรัตบอกว่าต้องเป็นไปโดยละเอียดอ่อน แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนซักถามสอบถามอภิปรายให้กว้างขวางค่ะ แต่เมื่อทราบว่ามีความขัดแย้งจนต้องปิดประชุม ก็เลยระบุว่าสำหรับการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการพิจารณาเนื้อหารายมาตรา ส่วนความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สอบถามหลายๆคนที่อยู่ในห้องประชุมขณะที่เกิดเหตุการณ์แล้วนะคะ รวมถึงคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่าย จึงในฐานะที่เป็นประธานการประชุมเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แต่ก็อีกด้านหนึ่งขอให้ใจเย็นๆนำเหตุผลมาพูดคุยกันนะคะ ซึ่งทุกคนก็ตกลงค่ะ รับปากว่าครั้งหน้าก็จะมาเข้าประชุม แล้วก็พิจารณาด้วยเหตุผลเป็นหลักค่ะส่วนที่หลายๆฝ่ายกังวลว่าจะทันหรือเปล่า เรื่องนี้ทางคณะกรรมาธิการได้เตรียมพิจารณาเรื่องสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.แล้วนะคะ ในรายละเอียดแล้วก็ประเด็นที่ต้องพิจารณาเนี่ยจะขอเก็บไว้ก่อน แต่ว่าจะนำมาพิจารณาอีกครั้งช่วงหลังปีใหม่ คาดว่าทุกขั้นตอนเนี่ยจะเสร็จสิ้นช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งมีการบอกว่าขออภัยที่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็เน้นย้ำยืนยันค่ะว่าจะทำหน้าที่ประธานการประชุมเองทุกครั้งหลังจากนี้ไปด้วยนะคุณวัฒนะ ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบ แล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยของทางคุณวิรัตนะคะส่วนในอนาคตหากมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ในฐานะประธานกรรมาธิการก็บอกว่าถ้ามีประเด็นไหนที่เห็นไม่ตรงกันไม่น้อยกว่า 20 ประเด็นที่ทราบในตอนนี้นะคะ รอลงมติกันอยู่ หากเป็นประธานเนี่ยอะไรที่อลุ้มอล่วยกันได้เนี่ยก็จะให้ แต่ว่าจะยึดข้อบังคับการประชุมเป็นหลักที่ผ่านมามีการถกเถียงกันไหมคุณวิรัตบอกว่ามีค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าครั้งนี้ ลองฟังเสียงคุณวิรัตเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ
หลังจากที่มีการปิดประชุมแล้ว ผมเองก็ ขออภัยทุกๆคน แต่ก็จะพยายามอย่างยิ่งนะว่า อะไรที่คิดว่า ในส่วนนี้ถ้าเผื่อตรงไหนก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยใจเย็นๆ เอาเหตุและผลเนี่ยมาคุยกัน ก็ทุกคนก็รับปากว่าในครั้งหน้า ก็จะมาร่วมประชุมกัน แล้วก็จะเดินหน้า ในการที่จะ พิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลายคนก็อาจจะเป็นห่วงว่า จะเสร็จทันไหม ก็มีเนื้ออยู่หลังจากนี้แล้ว ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดแล้วล่ะครับ จะเป็นเรื่องว่าจะ200 คนสสร200 คนจะมาจากไหนบ้าง ถ้าเผื่อจบในส่วนของ789 ในส่วนตรงนี้แล้ว ก็จะเป็นเรื่องสสรละ เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีรายละเอียดอะไรมาก
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมกันที่พิจารณาประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากคุณผู้ชมจำลองภาพการประชุมในห้องประชุมใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการประชุมในส่วนของคณะกรรมาธิการซึ่งการประชุมครั้งนี้มีทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับและอีกหนึ่ง